ฮึบไปอ้าวตกใจเจอเสื้อ อ้าว301เป็นห้องเตียงเดี่ยวชั้น3นะครับ นี่ของพี่ เดี๋ยวเอากระเป๋าก่อน ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยว check in นะครับโรงแรมแอร์พอร์ตนะครับ ที่เชียงใหม่เด้อ สบายดีเชียงใหม่เจ้าเดี๋ยวเราจะไป check in กันเลยนะครับ ที่ชาร์จ ไปเดี๋ยวเราไป check in กัน โรงแรมแอร์พอร์ต ครับกรีนเนอรี่ครับ ชั้น3นะครับ นะครับ รีบ การเดินทางของเรานะครับ 10 โมงเช้าจากกรุงเทพนะครับ นี่เวลา 1 ทุ่มครับ ก็ถือว่าการเดินทางที่ยาวนานครับ ห้องอะไรเอ่ย 310 นี่ครับ โอเคนะครับ เสียบปุ๊บติดปั๊บ ครับ เราก็มาถึงแล้วโอ้ยตกใจเห็นกระจกตกใจตัวเองครับ เดี๋ยวมารีวิวนี่ครับ ตู้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ล้านนาล้านนาครับ นี่อะไรห้องน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้ครับห้องน้ำนะครับ เตียงนอนก็ โอเคนะครับ ครับมี ทีวีนะครับ ตู้เย็นนะครับโอ้โหตู้เย็นเวอร์วังอลังการมาก ไมโครเวฟนะครับมีแก้วน้ำนะครับ ตู้เย็นมีอะไรให้บ้าง มีน้ำ2 ขวดนะครับ มีอะไรเอ่ย อ๋อมีระเบียงด้วยนะครับ เปิดยังไงเอ่ย อ๋อ โอเค โอเคนะครับมีระเบียงด้วยนะครับ ข้างหลังเป็นที่จอดรถนะครับ โอเคนะครับ ก็ มีเซฟด้วยนะครับของสำคัญนะครับ ก็รูปแบบก็จะเป็นคล้ายๆกับล้านนาล้านนานิดนึงนะครับ แล้วแอร์อยู่ไหน นี่ครับ โอเคครับ สำหรับการเดินทางที่นี่นะครับ ที่นี่เชียงใหม่ครับผม กับบรรยากาศนะครับพรุ่งนี้ลุยงานกันนะครับกับห้องพักนะครับ โรงแรม Airport The Greenery นะครับ อยู่ตรงแยกโรบินสันเชียงใหม่นะครับ